ครับสวัสดีครับพ่อมิตรครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นจังไดเนาะพ่อเนาะฝนตกบ่ทั้งพุ่นน่ะ
โอ้ตกที่ตัว
เนี่ย
ครับ
เออเป็นจังไดเมื่อนั้นจุดธูปได้เลข3ตัวแล้วพ่อมิตร อันฝันบ่ได้ฝันว่าได้โชคบ่เฮ็ดจังได
ฝันครับ ฝันว่าคาดหน้าผืนนั่นแห้งแห้งแห้งคือถนนก็จีดนี่ล่ะ
อืม โอ้
อัน บัดนี้ผมก็เลยถามว่าเอ้า คาดหน้าแห้งแห้งว่านเขาสิมันเกิดที่จิผมว่า
อืม
เกิดนี่แหละมันเกิดดีพระท่านว่า
เออ
เกี่ยวแก่กับเขาจังสี่จะเก้าพุทธว่าเขามันเป็นเก้าเป็นบ่
โอ้ โอ้
เก้าไม้หน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะ
อัน โอ้
ครับ
โอ้
โอ้มันเกิดดีอย่างนี้แบบนี้ท่านว่าเจ้า
โอ้เป็นการฝันดีวะที่พ่อ
นะ
เป็นการฝันดีเลยวะที่
ครับ
อืม
เจ้าพัดมาใส่สีมันคือสิเกิดไว้มีคนมาให้ตัวท่านว่า
เออ
นั่นแหละ ผมว่าผมฝันดีครับที่เมื่อคืน
อืม เออ
ครับ
ฝันซ้ำสั้นๆนึงบ่พอบ่ฝันยาวติ
ฝันก็เงาฝันเงาอยู่แล้วมันหัง
เออเราให้หมดแน่พอ
มันก็ ฝันว่า คนพาไปคาดให้คาดหน้าเนี่ยคาดสิว่านเขามันเป็น
เออ
ปีตะโลกนะแหงคอรอเอ้า
อื ม
มันจะเกิดบ่แบบนี้โอ้ยนี่ละมันเกิดดีว่าสันว่า
โอ้ อืม
เราได้พัดมาเสียว่ามันเกิดดีห้วยมีคนมาให้อย่างดีบ่ได้สันว่า
มัน โอ้ อืม
แล้วตื่น ก็จะเมื่อคืนเนี่ยเนาะฝัน
เออฝันเมื่อคืนนี่บ่พอ
ครับฝันเมื่อคืนนี่แล้ว
เออ
เห็นผู้เฒ่ามาหาดิ
โอ้ อืม
ผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
อืม
เห็นผู้เฒ่าผู้ยิ่งมาหา
ครับ อืม
เราก็ว่าเรื่องควบเป็นไปอย่างสันนี่สิล่ะ
เออเราให้ฟังว่าที่เอ็น
ผมเรียกว่าสินำหาผู้ยิ่งผู้
เออไปเฮ็ดอันนั้นบ่พอไปอัน
ไป
ไปอันฝันว่าได้ไปเฮ็ดหน้าว่าติ
ครับ
เออไปคาดให้คาดหน้าบัดหน้าแห้งๆว่าติ
คาดหน้าแห้งๆนี่ไหม
โอ
แห้งๆคือ้จิตตลกนี่ไหมแก้นคอรอนนะ
โอ้อืม
ผมเรียกว่า เอ้าคาดหน้าแห้งก็ได้มาวัดมันจะเกิดเด้อผมว่าสิ
เออมันบ่มีน้ำว่าติ
มันบ่มีน้ำเกิดอันนี้แล้วมันเกิดดี
โอ
เห็น้ที่แล้วมันดีท่านว่า
ครับอืม
ครับ
บัดนี้ พอเลยว่าหน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมว่าติ
ครับ
เออ หน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมบัดนี้เขามันเป็นหยังก็พอ
แห้งหน้าเป็นสี่เหลี่ยม ฮะ
เขามันเป็นอีหยังก่อ
เขาต้อง พุทธเขากับว่ามันเป็นเก้าแล้ว
โอ้บ่แม่นเลขที่ปล่อยไปเมื่อนั้นที่ไปจุดธูปได้อันตัวใดก็598บ่
985
เออ985บ่มันเลขมันเข้าบ่พ่อ
ครับ ฮะ
บ่มันเลขมันเข้าแล้วบ่เลขที่ปล่อยไปเมื่อนั้น
ผมคิดว่าอยู่แล้ว
อืม
แต่คนอื่นก็มาว่า8558ที่คนอื่นบอกกันมานี่
โอ้เพิ่นได้มาจากไสล่ะพ่อ
แต่ว่าบ่รู้บ่ถามเหตุผลนำเพิ่น
โอ้
เพิ่นเล่าให้ฟัง
เออ
ครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็ฝันเห็นว่าผู้หญิงมาหาผมนี่
โอ้ อันบัดนี้ ฝันต่อเลยบ่ฝันยาวเลยบ่ว่าผู้หญิงมาหา
ครับแล้วฝันว่าผู้หญิงมาหาผม
เออ
ว่าที่ผมเลยไปเว้ากับ
โอ้อันพ่อกันยังว่าหน้านี่มันเป็นหน้าแห้งๆอืม
หน้าแห้งๆมันคือจึงดินปลอกแค่แดงคือขีดตลกใช่ไหม
ครับผม
คือจังแห้งนี่
เออ
เอ้าไห้วันแล้วมันจะเกิดดื้อ
อื
เฮ็ดแบบนี้เกิดอันนี้นะแล้วมันเกิดดีมาสั่นว่า
ม เออ
จะไหหน้าเป็นไหหน้าสี่เหลี่ยมนี่
โอ้ให้หน้าสี่เหลี่ยม
ครับ
อืมคือมันบ่เป็นหามันสิเป็นสี่ที่เลขที่ออกที่พ่อบอกกันมาอั่น คลิปแรกน่ะ
สิ่งแล้วมันจะไม่เป็นไปได้หรอกของบริหารเป็นนกเอาไว้
เนาะแม่นอีหลีแล้วอาจสิสองตัวอาจสิเป็น4 94จังซั่นก็ได้แม่นบ่พ่อ
ครับ
แต่ว่าพ่อมักบ่ล่ะว่าตีเป็นเลขตัวใดก็
เขาบอกว่าเป็นตีนเขาว่าบ่เป็นซี
เออ
เป็นซีบางที่ก็อัน เรียกรถพ่อไหวนี่มัน9854เป็นบ่
แม่นบ่
ครับนี่ละผมสงสัยตัวนี้ละบัดนี้ผมได้ว่ากับพ่อไหวบอกว่าเอา
อืม
เข้าสองคนคนละสองขาลงไปเป็นซีแต่ผมว่าไอ้ฟังอยู่ว่าแม่นบ่
เออแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่อืม
นี่ละมันสิออกไปทำนองนี่บอกมาถึงที่ของมันไม่หักเนาะ
อืม เออเพราะว่า เห็นทะเบียนรถผมแล้วขนลุกยาบๆขึ้นมาติ อืม
ว่าเรื่องคนลุกเรื่อง
พอมีเส้นจังซั่นบ่พ่อ
คนหัวก็ลุกด้วยดิ
ติ
ครับคนขี้ก็ลุกด้วยดิ
โอ้พอมีเส้นไปทางนั้นบ่
ครับ
โอ
เพราะว่าน้ำผมถือมันเป็นอัน
้ โอ
แนว้ หลวงตาเฒ่านี่นะ
ครับ ครับผมมันสิเป็นเส้นที่ว่าถ้ามีหยังมาสัมผัสพ่อเป็นจั่งซั้นติ
ครับ
โอ้
เพราะว่าหลวงตาเฒ่าให้ผมว่าย่างใดอย่างนี้นะผมอยู่นี่ละ
โอ้ครับผม
ครับ
อืมบัดนี้พ่อก็เลยอั่นมั่นใจว่าถ้าบ่แม่น894กับ895จั่งซั้นบ่พ่อ
ครับ
อืม8 เออมัน 98เนาะ
มี คนกับมาเว้าอยู่มื้อนี้ว่า
อืม
ได้เลขมา8558นี่ละ
โอ้ครับผมอืม
เอาคันว่า8558ก็คือตรงกันครับ ผมอันถ้าเพิ่นไปเสี่ยงยุคปู่ย่าเสียดอก
เออ บัดแฮ่งมัก
ก็ว่าเป็นมาหาผมนี่ละจะได้น้อยอย่างละสนุกว่า
ครับโอ้แฮ่งมักบ่บัดนี้พ่อ
เหรอ
บัดแฮ่งมักขึ้นไปติบัดนี้
ครับ
อืมบัดนี้อันอยู่อั่นภูมิบ้านพ่อนี่ภูมิอยู่หน้าบ่คืออยู่บ้าน
อันพูดวันเฮียนผม
ครับผม
อยู่บ้านนาแวกนี่แหละครับ
ก่อนแล้วเป็นภูมิหน้าบ่พ่อคือเป็นภูมิบ้าน
พูดบ้าน
โอ้อยู่หน้าเด้พ่อมีภูมิบ่
อยู่หน้า ก็มีอยู่แต่ว่าตะกี้มันเป็นอดีตที่ผ่านมาแต่เมียผมตายผมไม่ได้ไปเกียร์ไหม
โอ้ครับผมอืม
มองนี่ให้เรียกคิวดิ
โอ้มองหน้าพ่อนี่
ครับหน้าพ่อเฒ่า
โอ้ครับผม
นี่ เรียกคิว
อืม เคยถือจักงวดแล้วพ่ออยู่หั่น
ผมไปหาหลวงพ่อ ผมไปหาหลวงพ่อบรรณทอง
เออ
ผมว่าบาดบ่ล่ะ
ครับ
บาดนี้เพิ่นเลยว่าให้เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้เพิ่น
เออ
เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้เพิ่นแล้วบัดนี้ทำท่าว่าย้ายหม่องเก่าไปหาหม่องใหม่
เออ
เด็กน้อยเรียนนี่แหมเด็กน้อยอยู่เรียนขั้นน้อยๆนี่แหม
ครับผมครับอืม
เอาเด็กน้อยรถเด็กน้อยอยู่เรียนเอาเสียกผูกว่าขนของทำขนของเส้นรถเส้อย่างนี้สิแก้ไป
เออ
ปลุกหมองไหม
โอ
หมองเฮ็ดหมองโฮงไหมนี่แหม
้ โอ้เฮ็ดศาลให้เพิ่นใหม่ติ
ครับบัดนี้เลยว่า ให้ดวลเหล่ากับเพิ่นได้ว่าซั่น
เออ
ให้ดวลละเหล่ากับเพิ่นกับผีโทนานั่นล่ะซั่น
อืม ครับ อืม
จะสะดวลเหล่าแบบ ตัวของผมนี่ว่าบ่ให้เป็นเหล่าให้เป็นน้ำเพิ่นว่า
เออเออเออแม่นอืม
ให้เป็นน้ำคันจะเป็นเหล่ามันสิ
อืม
เมาก่อนเขาว่าซั่น
เออ โอ
บัดนี้อ้ยู่ต่อมา ดวลเหล่ากันแล้วผูกเป็นเสี้ยวนี่บัดนี้
เออ
ผูกเป็นเสี้ยวบัดนี้มาขึ้นมาฝันนี่บัดนี้
เออ
ฝันว่า เขาหอบขี้ดินมาให้ขี้ดินเป็นสี่เหลี่ยม
โอ้ โอ้
ขี้ดินเป็นสี่เหลี่ยมมันแบบเป็นจมหญ้าน้ำมันนะ
ครับครับ
เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
หอบมาให้ผมว่า มีเท่านี้ละอัน เฮ้ยหมอเฮามาให้เห็นว่า
เออ
เฮาหักตัวอยู่นี่เฮาว่าสิมายามตัวตั้งหลายมือแล้วเฮามาบ่ได้เฮา ได้เฮียนไหมเฮาตกเฮียนเจ็บขาก็สั่นว่า
โอ้ผีว่า
ครับ
อืม
อีว่าเฮาตกเฮียนเจ็บขาเลยมาบ่ได้ ตามธรรมดาเฮาว่าสิมาตั้งหลายมือนี่หมอสั่นว่า
เออ
มีเท่านี้แล้วเฮามาให้ตัว เอารถนี่ล่ะ เฮามาให้ตัวนี่
อืม
ได้รถสั่นว่า บัดผมเลยเปิดขี้ตมขึ้นมันเป็นเพียงเป็นแผ่นในวัดติดกันอยู่
เออ
ผมเปิดขึ้นเบิ้ง เห็นปลาดุกตัวหนึ่งอยู่ในหันห่อมาห่อป้ายผม
อื
ปลาเป็นแปดกัน
ม เออ
ที่ออกมามันเป็นสี่เหลี่ยมแม่นบ่ล่ะ
เออดินเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ คันจิไปพุ่มหมองเพิ่นอยู่เจ้านี่คันพ่อไหว อยากต้องการสิ่งไฟแนวมันนี่ก็มาหาผมพาไปก็ได้
โอ้นั่นแหล้วพ่อสิได้พ่อพาไปแล้วสิได้ไปเฮ็ดเอาคักแล้ว อืม
ครับ
อืม
ครับครับ
ให้เฮามีโชคแต่ว่า ตัวนี้ อันพ่อมิตรนี่มั่นใจมันบ่อัน94นี่
ครับผมคิดว่าเท่านั้นล่ะ
ครับเพราะว่ามัน ฝันคักว่าติฝันว่าไป
ผมคิดว่า
คาดหน้าอยู่หน้าแห้งว่าติ
เพราะว่าหน้าแห้งๆเนี่ยไหมแม่บ่ล่ะ
เออ เอาหน้าแห้งๆบ่แม่นหาบ่พ่อ
มันเกิดได้อยู่ให้หน้าเป็นหน้าสี่เหลี่ยมสำนี้บัดนี้
เออคือว่าแม่นหาบ่หน้าแห้งๆบ่แม่นหา94บ่หน้าแห้ง
ฮะ ก็ว่าหานั่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโชคผู้ใดมันแล้วบ่หันแม่นบ่หัน
ๆเออแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
คันนี้เฮาสิเอาตัวตรงน้ำกันแบบว่าเก้าแปดทางสิเห็นอยู่นับกันแม่นบ่
อืม เออ
ที่เขียนใส่กระดาษไว้ว่าผมเขียนไว้แล้วละว่าไหมอาจารย์เขียนไว้แล้วว่าท่านว่า
เออ ครับผม
เขียนใส่กระดาษใบน้อยนี่แล้วเฮาก็มารอพันเขาเอาใส่ ตะกร้าน้อยๆคือตะกร้าใส่ซ้อนเห็นไหม
เออเออ
เขายาวเขายาวเขายาวเอาเจ้าตัวสามตัวว่าท่าน
อืม
เท่าไหร่
ครับ
เขายาวเขายาวไปคือว่าเสียวสามตัวนี่ไหม
เออเออ
ไม่สามตัวให้จับมาทีละอัน
เออเออ
นั่นว่า จับมาแล้วเอาเปิดเบิ้ง อันว่าอัน
อืม
เขียนไว้แล้วเราเปิดเบิ้งเขาเลย เปิดออกมาเบิ้ง แปดตัวท่านเฮ้เรียบบัดนี้พูดเยอะแล้ว
เออ
แล้วเอาพันไว้คือเขาเอาลงไว้ ตะกร้าหน่อยคือเขาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วจับมาเบิ้งอีกเบิ้งเปิดเบิ้งเลย
อืม
อันเขียนไว้แล้วว่าท่านเปิดเบิ้ง หาว่าท่านว่า
โอ้
บัดนี้ก็พันหันไว้ที่เขาใส่ ตะกร้าหน่อยเขย่าเขย่าเขย่าอีกบัดเอาตัวที่สามมาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งท่านว่า
เออ
เก้าท่าน
โอ้
เก้าเก้าหรือว่าเก้าเลขหก หกมันเป็นเก้าต้องหกก็เห็นว่า
เออ
หรือมันสีตัวหัวขึ้นหัวลงอย่างนี้
โอ้มันที่อาจจะเป็นอัน เอาเก้าเอาหัวลงเป็นหกจั่งซั่นบ่
มันได้ทำนองนั้นอันแล้วผู้เขาต้องรับกันตัวหกหกเขาว่าสิไหม
อื ม อืมครับโอ้ อืม
เปิดเป็นสไลด์นี่มันขึ้น
ครับผมโอ้แสดงว่ามันภูมิมันสิมาให้ตัวนี้แม่นบ่
ครับ
อืม
ผมคิดว่าเป็นกันเลย
ครับผม
ครับ
เอาบัดนี้ก็เดี๋ยวมีโอกาสได้สิไปหาอั่นพ่อมิตรเด้อ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อมิตรได้หลายครับผม
ครับขอบ